สวัสดีครับ ผมธราดลแม่นวิวัฒนกุลจาก PTSC น้ำถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะใช้ในการผลิตหลายส่วน การลำเลียงน้ำเพื่อให้ถึงปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องใช้ปั๊มน้ำคุณภาพสูง ในวันนี้ผมขอนำเสนอปั๊มน้ำ Thebe ปั๊มน้ำอุตสาหกรรมสัญชาติบราซิล ควบคุมการผลิตโดย EBARA Corporation ผู้ผลิตปั๊มน้ำอุตสาหกรรมระดับโลกอย่างแบรนด์ EBARA ซึ่งเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ปั๊มน้ำหอยโข่งเพลาลอยเหล็กหล่อ Thebe รุ่น THG ผลิตตามมาตรฐาน EN 733 มาตรฐานหน้าแปลนแบบดิน 16 เป็นปั๊มน้ำเพลาลอยรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Thebe ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใบพัดแบบ 3D เพิ่มประสิทธิภาพในการลดการใช้พลังงาน เหมาะกับงานสูบน้ำที่ต้องการแรงดันและปริมาณน้ำมากๆ ใช้กับน้ำสะอาด ใช้ได้ทั้งระบบอาคารชลประทานและโรงงาน ปั๊มตระกูล AE เป็นปั๊มแบบ self-priming ไม่ต้องล่อน้ำ ตัวมอเตอร์ติดกับเพลาหัวปั๊ม หรือที่เรียกว่า close coupling ไม่ต้องตั้ง alignment ก่อนการใช้งาน ปั๊มน้ำตระกูล TH เป็นปั๊มน้ำที่มีหัวปั๊มและใบพัดทำจากพลาสติก ทำให้สามารถใช้งานกับของเหลวที่มีการกัดกร่อนสูง เช่น น้ำเป็นกรดหรือน้ำทะเล เป็นยังไงกันบ้างครับกับปั๊มน้ำ Thebe ทั้ง 3 รุ่น หากท่านสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line @PTSC